สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้นะคะเข้าหน้าฝนอากาศอบอ้าวนะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกต้นไม้เยอะนะจะมีปัญหามากๆเลย โดยเฉพาะในสวนของเรามียุงนั่นเองนะคะ เราจะกำจัดไล่ยุงออกไปจากสวนจากบ้านอย่างไร เป็นวิธีธรรมชาติทำยังไงไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำน้ำยาไล่ยุงกันค่ะ
เข้าฤดูฝนอากาศอบอ้าวนะคะ ปลูกต้นไม้เยอะที่สวนนะคะ จะมียุงนะคะ ยุงเยอะมากๆเลย สูตรนี้นะคะ ป้องกันไล่ยุงทั้งในบ้านแล้วก็ในสวนค่ะทุกคน มีอะไรบ้างมาดูกันเลย วันนี้นะคะเราจะใช้ยาพาราค่ะ ยาพาราเขาก็จะมีสารชนิดหนึ่งนะคะ ช่วยกำจัดป้องกันมดหนอนแมลงนะคะ เพราะว่าเขาจะไปกดระบบประสาทนะคะ ของสัตว์แมลงตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งทำให้เขาอาจตายได้ค่ะต่อไปค่ะมะกรูดนะคะ ใครไม่มีมะกรูดใช้มะนาวแทนได้ไหมก็ได้นะคะ ทุกคนในเปลือกมะนาวมะกรูดเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งแมลงเขาจะไม่ค่อยชอบค่ะ ต่อไปค่ะน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ1ลิตรค่ะ น้ำยาล้างจานนะไปช่วยจับตามตัวตามรูขุมขนนะคะ ช่วยรบกวนระบบการหายใจของยุงของมดแมลงค่ะ ลงมือทำน้ำยาไล่ยุงแมลงกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะนำยาพารานะคะ เม็ดขาวเม็ดรีเม็ดกลมได้หมดค่ะทุกคน ใส่ถุงนะคะ แล้วก็ทุบค่ะ หรือจะตำหรือนำไปบดก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลย ทุบละเอียดแล้วเรียบร้อยนะคะ เทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เลยค่ะทุกคนจะเป็นแก้วเป็นถ้วยก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ตามด้วยมะกรูดหรือว่ามะนาวนะคะ1ลูกโตๆเลยค่ะทุกคนผ่าซีกเลยนะคะ บีบทั้งน้ำแล้วก็น้ำมันหอมระเหยลงไปเลยค่ะ กลิ่นเขาจะหอมมากแต่แมลงไม่ค่อยชอบนะคะ ยุงไม่ค่อยชอบค่ะ
ไล่ หนอนเพี้ยมดแมลงยุงต่างๆนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยจ้านี่
บีบมะกรูดหรือมะนาวลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ตามด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ 1ช้อนแกงหรือ1ช้อนโต๊ะค่ะ
ลงไปเลยคนค่ะ ให้เข้ากันให้ดีเลยนะคะ
เตรียมน้ำใส่ภาชนะนะคะ 1 ลิตรค่ะ ถึงลิตรครึ่งได้เลย
ตามด้วยน้ำยากำจัดแมลงที่เราทำไว้นะคะ ที่ลงไปเลย
เพื่อประสิทธิภาพที่ดีและเห็นผลนะคะ ทุกคนทำครั้งต่อครั้งนะคะ ทุกคนเวลาเราจะฉีดพ่นทีนึงเราค่อยทำนะ จะได้ประสิทธิภาพที่ดีค่ะ
ได้แล้วใส่ที่ฉีดพ่นไปฉีดพ่นเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการใช้เยอะกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มน้ำลงไปได้นะ แล้วก็เพิ่มมะกรูด เพิ่มตามสัดส่วนนะคะ ยาพาราเป็น2เม็ดก็ได้
ได้น้ำยาไล่ยุงไล่แมลงแล้วนะคะ ก็นำไปฉีดตามสวนนะคะ ตามต้นไม้มุมอับๆมืดๆนะคะ หรือว่าจะในบ้านก็ได้ค่ะทุกคน นำน้ำยาใส่กระบอกฉีดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนำไปฉีดตามกระถางต้นไม้ตามซอกอับๆมืดๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่ายุงเขาจะชอบเกาะอยู่ตรงกระถางนะคะ กำจัดในสวนค่ะไล่ยุงในสวนนะคะ ถ้าโดนตัวนะ ก็จะทำให้ยุงเป็นอัมพาตนะคะ แล้วก็ตายได้ในที่สุดค่ะทุกคน วงจรชีวิตของยุงก็ 7 วันใช่ไหมคะ หลังจากเขาเป็นลูกน้ำเนาะแล้วก็ฟักตัวเป็นยุงค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องฉีดพ่นบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเขามาไข่อีก ก็จะมียุงอีกนะคะ แต่ว่าจะค่อยๆน้อยลงแล้วก็หายไปค่ะ มดหนอนแมลงแมลงหวี่นะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะทุกคน สูตรนี้ใช้ได้ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าน้ำขังตรงไหนนะคะ ให้เทน้ำทิ้งนะ โดยเฉพาะใครที่เลี้ยงบอนสีเหมือนแม่จิ๋มนะ จะมีถาดรองใช่ไหมคะ ในถาดรองน้ำเนี่ย เราเอาปูนขาวค่ะทุกคนโรย ลงใน ตรงถาดรองได้เลยนะคะ เป็นปูนแดงกินหมากก็ได้ หรือว่าเป็นผงขี้เถ้าก็ได้นะคะ ความเป็นด่าง จะทำให้ยุงนะคะวางไข่ แล้วไม่ฟักเป็นตัวค่ะ หรือถ้าเป็นลูกน้ำแล้วนะ ลูกน้ำเขาก็จะตายในที่สุดค่ะทุกคน ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กันดูนะคะ นอกจากไล่ยุงกำจัดยุงแล้วนะคะ เพี้ยอ่อนนะตามยอดมะเขือ หรือว่าตามยอดต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราพืชผักสวนครัวค่ะทุกคน หรือว่าจะเป็นมดนะ ใช้สูตรนี้ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ จะช่วยยับยั้งแล้วก็กำจัดมดเพี้ยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีมะกรูดเยอะๆ มาดูสูตร 2 กันเลยค่ะทุกคน มาทำน้ำยาไล่แมลงไล่ยุงกัน แบบง่ายๆค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย ใช้มะกรูดค่ะ สมุนไพรไทยค่ะทุกคน ช่วงนี้มะกรูดเยอะมากๆ ยุงก็เยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรานำมะกรูดมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะทุกคน ผิวมะกรูดเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งแมลงเขาจะไม่ค่อยชอบค่ะ มะกรูดมีประโยชน์มากนะคะ เราใช้ผลของมะกรูดผิวแล้วนะคะ ใบเขายังมีประโยชน์ด้วยค่ะทุกคน เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ เป็นน้ำยากำจัดยุงไล่แมลงนะคะ โดยการใช้น้ำมันหอมระเหยจากใบค่ะ แล้วก็ฉีกใบนะคะ เป็นชิ้นๆค่ะทุกคน เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยออกมาเยอะมากที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำส้มสายชูกลั่นค่ะ เราใช้น้ำส้มสายชูเพื่อดึงน้ำมันหอมระเหยในมะกรูดแล้วก็ใบให้ออกมาได้เยอะที่สุดและมีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ ต่อไปค่ะ ขวดพลาสติกค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาตัดค่ะ
เวลาใช้ทำแบบนี้นะคะเราเตรียมขวดพลาสติกไว้แล้วเรียบร้อย อยากใช้ขวดพลาสติกมีแก้วนะคะ ก็ใช้เป็นแก้วได้นะ หั่นเอาเฉพาะเปลือกมะกรูดค่ะ หรือว่าเปลือกมะกรูดเยอะๆเลยค่ะ หั่นเปลือกมะกรูดเรียบร้อยนะคะ เราก็มาฉีกใบมะกรูดค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำทั้งไล่ยุงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกับดักแมลงด้วยนะคะ พวกแมลงสาบต่างๆนะคะ ได้กลิ่นนี้นะคะ รับรองหายเกลี้ยงเลยจ้า
ฉีกใบมะกรูดเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมขวดพลาสติกเลยจ้า ขวดพลาสติกที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่ค่ะ จะใช้กี่ขวดก็เตรียมเลยนะคะ 2 ขวด 3 ขวด 4 ขวดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำเปลือกมะกรูดนะคะ บีบน้ำมันหอมระเหยลงไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่ต้องใส่เต็มมากนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมเลยนะคะ
ใส่น้ำจะท่วมพอดีนะคะ เท่านี้ก็พอแล้วเนี่ยค่ะ
น้ำส้มสายชู เทลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ชิ้นบนที่มีปากขวดแบบนี้นะคะ ให้วางไว้เลยค่ะ ล่อแมลงนะคะ หากแมลงตกลงไปไม่ว่าจะเป็นแมลงวันแมลงหวี่หรือว่ายุงนะคะ เขาก็ขึ้นมาไม่ได้ค่ะทุกคน เป็นทั้งไล่ยุงได้ด้วย แล้วก็ เป็นกับดักยุงด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะนำไปวางตามมุมมืดๆอับๆนะคะ ในห้องตรงที่มียุงเยอะๆค่ะทุกคนนำไปวางไว้เลย ตรงมุมห้องตรงไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน หรือว่าจะเป็นซอกตู้นะคะ ยุงเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ บริเวณห้องทำงาน วางไว้เลยนะ ไล่ทั้งแมลงสาบ ไล่แมลงวัน แล้วก็ไล่ยุงได้ด้วยค่ะทุกคนเป็นสูตรสมุนไพรนะคะเนี่ยแม่จิ๋มเย็บผ้านะ ยุงข้างตรงใต้นะคะกัดขานะแม่จิ๋มก็จะวางไว้แบบนี้นะคะกลิ่นของน้ำมันหอมระเหย มันก็จะช่วยไล่ยุงค่ะทุกคน ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้ดูนะคะ
เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ยุงจะได้ออกไปจากสวนจากบ้านเรือนของเราค่ะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ หากมีข้อสงสัยคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ หรือมีวิธีดีๆ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เราจะได้แชร์แล้วก็แบ่งปันสูตรดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ